นะมี3ข้อเอาหลักๆคือ ทักษะการสื่อสารหัวใจข้อแรกเลย skill set mindset 2อันเลยนะ ต้องมี skill set และ mindset สำคัญ ถึงจะเกิดการสำเร็จได้ถ่ายทอดได้ สำคัญนะ mindset กับ skill set เอามาจากไหนเอาที่นี่เลย ประสบการณ์ก็ไม่มีนะ skill set คือประสบการณ์ทักษะเราก็ไม่เคยฝึกงานที่ไหนมาก่อนไม่เคยทำอะไรมาที่ไหนมาก่อนใช่ไหม เอาไหนอะ skill set มันยังไม่เกิด skill set ยังไม่เกิด จะรอให้มี skill อะมันไม่เกิด แต่ต้องมี skill set บวก skill set อ้าวทำไมเอาจากไหนล่ะ ประการแรกท่านเอา mindset มาก่อน นี่คือสำเร็จได้ถ่ายทอดเป็นมันทำยังไงกระบวนการทำไงนะ สองเนาะให้คิดแล้วนะ สำเร็จแล้ว คิดว่าสำเร็จแล้วทำได้แล้ว อยู่ในหัวเลยสำเร็จได้ทำได้แล้วอยู่ในหัวตลอดเวลาเลย คิดจินตนาการสำเร็จได้มันก็คือสำเร็จนะท่าน ไม่ต้องรอให้มันเป็นจริงไม่ต้องรอให้เป็นจริง อันที่สองคือ เกิดขึ้นจริง กว่ามันจะเกิดขึ้นจริงมันต้องมีการลงมือทำก่อนจริงไม่จริงมันถึงจะสำเร็จนะ เนี่ยหลักง่ายบางคนติดกับอยู่ตรงเนี้ยไม่กล้าทำจะรอให้เก่งก่อนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้นะ ทำไงล่ะจะให้ถึงมีความกล้า ข้อแรกนะฮะการสื่อสาร ผมบอกแล้วก็คือมี mindset กับ skill set skill มันยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะถ้าอย่าห่วงนะ ให้ถือว่าเอา mindset นำก่อน mindset ไหน input เข้าไปก่อน <laughs> input เข้าไปตึ๊กตึ๊งตึ๊กตึ๊งตึ๊ง input อะไรกัน เรื่องที่เราจะพูดเรื่องที่เราจะออกมาสื่อสาร นี่คือทักษะการสื่อสาร เรื่องที่เราจะพูดเตรียมตรงนี้ก่อนเตรียม mindset กับ skill set ให้ได้ก่อน ฝึกเลยฮะ mindset ครับปุ๊บ input อะไร input เรื่องของคนสำเร็จก่อน เพราะเรา จะพูดในเรื่องของคนสำเร็จไง เราไม่ได้พูดของคนล้มเหลวนะ เราจะพูดเรื่องคนสำเร็จคนเก่ง คนที่ประสบความสำเร็จมีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จ รุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จเรื่องของอะไรการออกมาไลฟ์สด รุ่นที่ประสบความสำเร็จเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์รุ่นที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจอื่นๆไม่รู้ว่า <coughs> ยังไม่เกิดขึ้นกับตัวเราไม่เป็นไร เอารุ่นพี่อะไรก่อน หนังสือ ที่คนที่ประสบความสำเร็จเอามาอินพุตก่อน เอามาใส่จนเป็นตัวเรา นี่คือ mindset และซ้อม ต้องซ้อมนะ ไม่ซ้อมไม่ได้นะ <laughs> เหมือนอะไร เหมือนนักกีฬาท่านกีฬาเวลาแข่งกีฬาต้องซ้อมไหมซ้อม สวัสดีครับโค้ชไอซีขอทักทายโค้ชไอซีนะ สวัสดีครับอาจารย์โค้ชไอซีทักทาย โค้ชไอซีก็ทักทายพี่จุเนาะ สวัสดีครับพี่จุแล้วคุณนาเดียก็ทักทายโค้ชไอซีเนาะ แล้วโค้ชไอซีก็ทักทายคุณนาเดียนะโค้ชไอซีก็ส่งถูกใจ ขอบคุณมากโค้ชไอซีครูอาจารย์ผมเองนะฮะ ท่านก็ ผมมาถึงวันนี้ก็60เท่าไหร่แล้ว โอ้70แล้วดิ71วันละนะ72วันแล้วดิ <laughs> จะเข้าวันที่73โอเคเนาะมา ประการแรกก่อนจะเข้าในเนื้อหาข้อที่1นะ เอานี้เอา3ข้อนะก่อนที่จะเข้าในข้อ1 2 3แต่มันมีเยอะมีหลายข้อเอานี้เอา3ก่อน ก่อนจะเข้า1 2 3เอาเรื่องของ mindset เซตตัวเองก่อน เซตเรื่องของ mindset กับ skill ให้ได้ ต้อง input นะเมื่อกี้ผมพูดเรื่อง input เนาะ input เนื้อหาต่างๆเข้ามา เป็นจนเป็นว่าเป็นตัวเรา ซ้อม เหมือนนักกีฬา จะเตะฟุตบอลเนี่ยเขาต้องไปอยู่แคมป์อยู่ค่ายใช่ไหม จะเตะเขาจะ ต้องซ้อมเตะซ้อมยิงลูกซ้อม ต่างๆ เข้าค่ายฝึกตัว ยังไม่ได้แชมป์เลยยังไม่ชนะเลยยังเนี่ยต้องซ้อมก่อนซ้อมว่าตัวเองเก่งต้องยิงประตูได้อะ ซ้อมก่อนนะซ้อมก่อน การออกมาไลฟ์เหมือนกันซ้อมง่ายไม่ซ้อมไม่ได้นะซ้อมผมนะวันแรก ผมซ้อมเป็น หลายฮะซ้อมเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะคุยจนเสียงแหบจนเสียงแห้ง ซ้อมจนมันเข้าจิตวิญญาณอ่ะ ซ้อมเสียงพูดเสียงดัง เสียงฟังชัด ความคิด mindset ของผู้สำเร็จมันอยู่ในหัวเราก็พูดออกมาให้หมดเลยนะคุยมาสื่อสารมา อะไรที่เราจะ มีอะไรเราจะสอนนะ เราจะสอนเราจะพูดในสิ่งที่เนื้อหาที่เราได้ เอา mindset ของคนสำเร็จนะ ที่เรา ส่งต่อ มันถึงจะเกิด นะเอานี้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวพอไปข้อหนึ่งแล้วมันไม่ได้ ต้องเซตตัวนี้ก่อน mindset กับ skill set ต้องบอกว่าตัวเองสำเร็จ สำเร็จนะ จากการสมมุติให้ว่าเป็นจริงใส่เข้าไปว่า เชื่อจนว่า เชื่อจนว่าเป็นจริงอ่ะ เชื่อว่าเราเป็นจริงเชื่อว่าเราเป็นโรเบิร์ตคิโยซากิ เชื่อว่าเราเป็นทีฮาร์ฟเอเกอร์ เชื่อเราเป็นโดนัลด์ทรัมป์เอาระดับโน้นทำเลยเชื่อจนว่าเราเป็นอะไรอ่ะ เป็นไบรอันเทซี่ นะเชื่อว่าเราเป็นโรบิน โทนี่โรบิน เชื่ออย่างนี้เลยท่านไม่เชื่ออย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องเชื่อว่าเราเป็นคนสำเร็จ เชื่อเราเป็นอะไร เป็น เป็นด็อกเตอร์นิเวศ เชื่อว่าเราเป็นใครอ่ะ เชื่อเราเป็นเจ้าสัว นี่เขา mindset เชื่ออย่างนี้แหละ เราเสพผู้นี้เยอะๆ input เขาเยอะๆเยอะจนเราเป็นเขาอ่ะ จนเป็นเขาอ่ะพอเป็นเขาเรามีพลังนะ แล้วมันจะเกิด3ข้อที่ผมพูดไป มันต้องใช้ทักษะนี้ได้โอเคผมผ่านนะข้อหนึ่ง พูดมาก ถ้า กับพูดเก่ง แยกให้ออกนะฮะแยกออก เคยได้ยินไหมพูดมากกับพูดเก่ง มันมีเวลากับโอกาส พูดเก่งพูดมากพูดมากนี่จะ พูดได้ทุกสถานะ ไม่รู้เวลาไหนโอกาสไหน ไม่รู้อะนะ ไม่จำกัดเรื่องเวลาคุยดูไม่ดูจังหวะเวลาไม่ดูจังหวะโอกาสโอกาสไหนที่ควรจะพูดไม่พูดโอกาสที่ไหนพูดก็ไม่พูด เวลาที่จะพูดก็ไม่พูด เวลาที่จะไม่พูดก็ดันพูดเนี่ย สำคัญคนพูดเก่งจะมีจังหวะเวลาและโอกาส จังหวะเวลาไหนที่ควรจะพูดเขาก็จะพูดเวลาไหนที่คนไม่พูดก็จะไม่พูด พูดแล้ว ทำให้ พูดแล้ว พูดในบางทีพูดในสิ่งที่ ให้เป็นประโยชน์อ่ะ พูดแล้วไม่เป็นประโยชน์ต่อเขาก็ไม่ต้องพูด ในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะโอกาสเวลาแต่พูด สิ่งที่มีประโยชน์แต่ไม่ได้จังหวะเวลา พูดไป ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดนะ มันไม่ได้ประโยชน์ เวลาไม่ให้ มันต้องมีทั้งเวลา นะ ไม่ว่าเนื้อหาที่เราพูดมีประโยชน์มันก็ต้องมีเวลามีโอกาสสำคัญมากข้อนี้สำคัญมากพูดให้คนฟังที่เขาอยากฟังนะ คำว่าพูดมากกับพูดเก่ง พูดนะสำคัญ ฝึกในการพูดเก่ง ข้อ2มาข้อ2นะ sharp short ก็ to the point ต้องให้สั้นกระชับโดนถึงใจ สั้นกระชับโดนถึงใจ นะ sharp short ก็ to the point จำไหมเนี่ย sharp short ก็ to the point sharp คือคม short คือสั้น sharp short ก็ to the point หัวใจจุดนะเอาแบบคมสั้นกระชับ นะอะไรอย่างนี้นี่คือทักษะที่ต้องฝึกนะ